สวัสดีค่ะ สวนพี่ศิรินะคะ อ่ะมา วันนี้นะคะ มาดูกัน นะ มาเก็บผักกับน้องอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บทุกวันนะคะเนี่ย เก็บทุกวัน
อุ้ย อย่างใหญ่
จะเอาอะไรอ่ะ
เอาตะไคร้
ยกออกมาก่อนดิ หักกิ่งมะเขือค่อยซะเด้อ
ขายหน้าเนี่ย
ที่ได้กินบ่ จะเอาตะไคร้นะพี่น้อง
ไคร้ หัวหนึ่งหัวยังใหญ่เลย
เอาเอาเอา
หัวแบบใหญ่เลย
ผักก็ได้เก็บกินนะคะเพื่อนๆนี่ นี่กระจงกระเจี๊ยบก็ มีให้กินอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทำสาวเนาะตัดแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ ได้กี่หัวล่ะ
เอาหัวเดียว
โอ้ยหัวใหญ่จังมาดูหน่อย โอ้ดูสิเพื่อนๆเอ้ยดู ปลูกในกระถางก็ยังพอได้กินเนาะเก็บกิน ตัดอยู่เรื่อยๆมันจะแตกกอนะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่ตัดมันก็จะไม่ค่อยแตกนะนี่ เนี่ย ตัดพอมันหัวใหญ่ก็ตัดเก็บไปกินนะคะ มันก็จะได้แตกกอ ถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่แตกนะคะ พอแล้วเหรอ
หัวเดียว
อ้าวทำไมเอาน้อยแท้ <laughs> ทีนี้บอกเอาน้อยนะ มันจะพอแกงเหรอแกงอะไรอ่ะ
มีอยู่อันนึง
อ๋อเขามีอยู่บ้างแล้วนะเพื่อนๆเก็บเพิ่ม โอ้มะเขือนะ มะเขือคางกบเพื่อนๆนี่กำลังออกเลยโอ้เดี๋ยวต้องปุ๋ยมาใส่เนาะ โอ้ ติดเยอะอยู่นะนี่ หลายลูกอยู่ เอาปุ๋ยมาใส่
กะเพรากะเพราที่ซุป
กำลังติดดอกอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วเพื่อนๆนี่
ทำไมกะเพรามันยุบตัวลงอย่างเงี้ย
มันช่วงฤดูนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละกะเพราก็เริ่มแก่ต้นแล้วนะเพื่อนๆนั่นนะ มาฤดูนี้จะไม่ค่อยงามแล้วเนาะ อืม แก่ต้นนะนี่นะ
ไม่ตัดไปกินนะยายตัดทิ้ง เอาไปกินให้หมดจะได้ตัด ทิ้งแล้วเอากอใหม่มาเปิดมาตดมาปลูกใหม่
นั่นเพาะไว้อยู่นั่นนะ กินเก็บกินจนขึ้นไม่ทันแล้ว ปลูกสุมใหญ่ๆดีมั้ง
อืม
เก็บจนมันแตกไม่ทันนะเพื่อนๆเอ้ยเนาะ แม่ครัวก็ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นแบบเป็นโรคใบใบหงิกนะคะนี่ นี่เพื่อนๆถ้าพี่ศิลาก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่มันหรอกนะคะ ก็เด็ดๆมันทิ้งไปเนาะ ก็เอาปุ๋ยอะไรมาใส่อยู่นะคะแต่มันคงจะเป็นช่วงฤดูมันมั้ง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ไม่แตกนะเพื่อนๆมันใบมันหงิก น่าจะแบบ
โดนโควิด
โดนโควิดนะ คงจะใช่
มันก็สิเป็นโควิดคือคนนี่แหละ
ใบมันเป็นไอ้โรคใบหงิกนะเนี่ย ต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้วล่ะเนี่ย ใบมันไม่ ไม่ยืดออกมานะคะเพื่อนๆเนี่ย
ถามต้อง
พี่ศิระว่ามันต้องเป็น
ให้พี่ต้อมมาวิเคราะห์โรคดิ
เป็นอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ย เนี่ยใบมันขอดเนาะ มันต้องเป็นไวรัสแล้วล่ะเนี่ย อืม
ว่าโควิดเลย
<coughs> ตามไปเถอะเพราะว่ามันแก่ต้นแล้ว น่าจะเป็นเป็นโรคอะดูแล้วอะ สงสัยต้องรื้อทิ้งเนาะ
อืม
รื้อแล้วเอา
หรือเอาปลูกใหม่
ต้นใหม่มาปลูก
ทำดินใหม่ทิ้งดิน ทิ้งดินตากดินก่อน ตากดินแล้วค่อยลงใหม่
ต้นมือสุดลงไปทั้งหลายต้นอยู่นะ ดีนะมันยังมี ต้นพันธุ์มันขึ้นอยู่ตรงนี้
ที่ละสิบบาทคุณเด้ แค่ในขายห้าบาท
ต้นพันธุ์ มีต้นพันธุ์อยู่ เยอะนะเพื่อนๆนะ ขึ้นมาตามกระทงกระถาง
อ้าวน้องเต่า ไม่อยู่นี่ละคะ
เต็มเลย
ไปไปไป เต่าน้องเต่า
ดูมาละเพื่อนๆเอ้ยดู ออกดอกมานะ จะได้กินลูกหรือเปล่าไม่รู้ ทำท่าออกดอกมานะคะ ดอกมะละ ดูมะละกอที่พี่ศิรัตน์ ยอดมันหักลงเนาะ ก็ได้ออกมาสองกิ่งเนี่ย งามนะเพื่อนๆเนี่ย ทำท่าจ่อดอกอยู่นะคะนั่นนะ
มะขามใบมะขามด้วย
เข้าท่าดีเหมือนกันนะ ชอบใจกระเจี๊ยบนี่แหละเพื่อนๆเอ้ยดูดิ งามงามนะ ตัดทำเสาแล้ว งามมากเลย ใส่ปุ๋ยแล้วงาม ดูมะเขือดูดูดู งามมากเลยเพื่อนๆเอ้ย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าไปเก็บใบมันไวมากนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพี้ยมมาจับ เพราะว่าเวลามันงามมากๆเข้าเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะ มันเหมือนเรียกแมลงไงเห็นไหมเพื่อนๆ พืชผักถ้ามันงามมากๆมันเรียกแมลง เพี้ยเพอเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะคะ ออกดอกแล้ว โอ้อันนี้เป็นกิ่งที่พี่ศิระเสียบข้างเนี่ยโอ้ออกดอกแล้วดูดิ นี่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  นี่ที่พี่ศิระเสียบ เสียบยอดเนาะเสียบยอดด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยออกดอกแล้วนะคะเนี่ย อ่า ก็ดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยเสริมรากเนาะอันนี้ก็เสริมรากนะคะเนี่ย เสริมราก เสริมรากแล้วก็เสียบยอดนะคะ อ่า เสียบยอดข้างแล้วก็เสียบยอดบนนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย เสียบยอดง่ายนะคะเพื่อนๆนะมะเขือ ทำง่ายอยู่ เสริมรากก็ดีนะคะมันช่วยเนาะช่วยให้ต้นแข็งแรง อันนี้ก็เสริมรากนะ อันนี้ก็เสริมรากไว้นะคะนี่ นี่ต้นเอ้กระเจี๊ยบนะคะตัดกิ่งมาเอามาเสียบมันก็เป็นนะเพื่อนๆนี่ เป็นอยู่นะนี่นี่ แต่พี่เสียก็คงจะไม่ได้เอาไว้หรอกนะคะ ก็แค่ลองเอามาเสียบดูว่ามัน จะเป็นหรือเปล่ามันก็เป็นนะ ตัดกิ่งชำก็เป็นนะกระเจี๊ยบอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ทาบกิ่ง มะเขือนี่ทาบกิ่งค่ะเพื่อนๆนี่ ทาบกิ่งก็ดีนะคะ ช่วยได้เยอะ ต้นก็แข็งแรงดี พยายามใส่ปุ๋ยเขาเนาะนี่ อันนี้เอาเม็ดยี่หร่ามาโรยไว้เพื่อนๆเอ้ยเนาะไม่รู้จะเป็นยังไงหรอกนี่ เม็ดเขาก็เล็กนิดเดียวเขาให้มาเนาะ พี่เสียแล้วก็เอามาโรยโรยไว้ ดูมันจะขึ้นหรือเปล่า ดูกันต่อไปนะ โซนนี้ก็งามอยู่นะฮะโซนนี้เนาะ ตอนนี้งามแล้ว นี่เพื่อน
เด็กเขาก็มีพวกมึงเหยียบหรอก
ๆอันนี้ เอออะไรนะ ค้างยะนาง
ตายแล้วจะหาเด็ก
พี่ศิระก็ ตัดได้กินนะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ศิระเอา น้องสาวเนาะมาเก็บไปแกงเปิด นะลิลิดใบมันไปแกงเนาะนี่แตกยอดนะนี่ พอเราใส่ปุ๋ยไปอะไรไปก็แตกยอดดีนะคะนี่ อ่า ก็ เวลาเวลาที่มันแตกใบออกมาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะถ้าอยากให้มันออกยอดแบบนี้นะเราต้องเก็บใบออกนะคือเก็บไปกินอะ แล้วก็เหลือเครือมันไว้นี่มันจะแตกยอดออกมาใหม่ นะคะแต่ตอนนั้น พี่ศิรัตน์ไม่เด็ดใบมันนะเนาะมันก็ไม่แตกนะเพื่อน นี่พอริดใบไปกินแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วโอ้โหแตกยอดเพียบเลย นี่ นะ เออ ถ้าเราปล่อยมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ อ่าเนี่ยแตกยอดนะนี่เราเก็บใบไปกินใส่ปุ๋ยแล้วแตกยอดเลย สุดยอด นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะฮะนี่ มะนาวพี่ศิรัตน์เนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกลูกก็ไม่รู้นะฮะนี่ ต้องใช้เวลาเนาะเราซื้อ ต้นมาตอนนั้นก็โอ้ยเป็นใน แคนเกอร์เพื่อนๆเออ ก็จะฟื้นตัวขึ้นมาเนาะ อืมมะกรูด
เอาแล้วล่ะ
กูดก็ดีอยู่นะฮะเพื่อนๆ ได้อะไรมั่ง
ได้นี่แหละ ไม่หรอก
ได้ใบมะขามด้วยนะฮะมีใบมะขามอ่อนด้วยนะเพื่อนๆจะแกงอะไรนะนี่
ต้มไก่ ใบมะขาม
อ๋อ ต้มไก่ใบมะขาม ปลูกนู่นปลูกนี่ก็พอได้กินนะเพื่อนๆนะ พอได้กินเนี่ยนี่ อันนี้ก็เพิ่งชำใหม่นะคะนี่
มีบ่
ไม่มี
เป๋
<laughs> นะกล้วยนะคะกล้วยกล้วยนะ ปลูกก็พอได้กินนะคะเลาะๆบ้าน ก็ใหญ่แล้วนะคะ
แม่คักคักเนาะสู
ว่าจะแยกก็ยังไม่ได้แยก เอ้าก็เอาไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ